สวัสดีครับ ผมดรวิชัย ว่องศิลป์วัฒนา Business Network Guru นะครับ เราจะมาคุยกันต่อนะครับ ถึงหลักการขายของ Apple ครั้งที่แล้วเราคุยกันว่ามันมีหลักการของการ inspire internal customer serve external customer และก็ set the stage นะครับ เรามาพูดกันเรื่อง inspire นะครับ internal customer ดีกว่า การสร้างแรงจูงใจให้กับนะครับพนักงานภายใน ถ้าคุณให้พนักงานภายในคุณมีแรงจูงใจไม่ได้ ไม่มีไม่มีแรงดลใจ ไม่มีแรงจูงใจ เขาจะไม่มีทางดูแลลูกค้าภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย เชื่อหรือไม่ Apple จ้างคนที่รอยยิ้มครับ รอยยิ้มมันสะท้อนทัศนคติในการดูแลลูกค้าและการมีแรงจูงใจอย่างไรนะครับนะฮะคนที่ยิ้มอยู่เสมอเนี่ยนะครับลูกค้าพบหน้าจะรู้สึกยินดีรู้สึก happy ตลอดเวลา กับคนที่หน้าบึ้งเคยมีคำพูดนะครับว่าถ้ายิ้มไม่เป็นอย่าทำการค้าเคยได้ยินไหมครับ Apple สนใจว่า how much you care customer มากกว่า how much you know นะครับ คุณรู้เยอะคุณเก่งมาก Apple ไม่สนใจ Apple สนใจว่าคุณแคร์ customer มากน้อยแค่ไหนสำคัญกว่าคุณมีความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์หรือรู้เรื่องการบริหารรู้เรื่องการขายมากแค่ไหน เพราะสิ่งนั้นมันไม่สำคัญต่อลูกค้าเลยนะครับนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย ที่ Apple ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ inspire นะครับ customer และอีกอย่างหนึ่งที่ Apple ให้ความสำคัญมากที่ผมพูดไปแล้วในครั้งครั้งครั้งก่อนๆก็คือเขาลงรายละเอียดอย่างมากในการที่จะรับคนเข้ามาทำงานนะครับนะโดยมีข้อจำกัดต่างๆ มากมายหลายๆประการในบทก่อนๆที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าด้วยเรื่องถ้าคุณอยากทำงานกับ Apple คุณต้องผ่านขั้นตอนอย่างไรบ้างในการคัดเลือกนะครับพบกันข้างหน้าครับ